สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 352 โมโห เสวี่ยจิ้งเทียนใช้มือแทนมีดและฟันลงไปที่คอของจางเส้าชู ทันใดนั้นบนฟ้าก็มีเสียงดังขึ้นมาพร้อมกับกระบี่เล่มหนึ่ง มันเปล่งประกายออกมาแล้วตกลงมาทางด้านบนฝั่งขวาของเสวี่ยจิ้งเทียน ควับ แขนข้างหนึ่งถูกกระบี่ตัดขาดแล้วตกลงไปที่พื้น บ่าของเสวี่ยจิ้งเทียนชุ่มไปด้วยเลือด ขณะเดียวกันปราณกระบี่ที่แข็งแกร่งสายหนึ่งก็พุ่งเข้าไปที่บาดแผลและเข้าไปในร่างกาย เข้าไปทำลายเส้นเลือดและชีพจรของเขาไม่หยุด ใครกัน เสวี่ยจิ้งเทียนอดทนต่อความเจ็บปวดแล้วมองไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนพลางตะโกนออกมา เขาใช้ลมปราณผนึกชีพจรที่บ่าขวาเพื่อหยุดเลือดแต่ว่าปราณกระบี่สายนั้นกลับสามารถพุ่งทะลุปราณของเขาเข้าไปได้ในพริบตาแล้วพุ่งเข้าไปยังทะเลปราณและหัวใจของเขา จางเส้าชูเองก็ถูกกระบี่ที่อยู่ดีๆก็ลอยเข้ามาจนตกใจแต่ว่าเขากลับไม่ได้หวาดกลัวแต่กลับดีใจแทน เขาจำกระบี่หักเล่มนั้นได้นั่นเป็นกระบี่ของน้องก้าว น้องก้าวกลับมาแล้วน้องก้าวกลับมาแล้ว <laughs> จางเส้าชูหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งแล้วใช้สายตาเยาะเย้ยมองไปยังเสวี่ยจิ้งเทียนแล้วกลับจะบอกว่าเจ้าไม่ใช่บอกว่าน้องก้าวตายแล้วหรือแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว บรรดายอดฝีมือของเมืองเฮยล้วนแต่พากันเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีพวกเขาถือมีดเอาไว้และสำรวจไปรอบๆราวกับกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ เสวี่ยจิ้งเทียนส่ายหัวแล้วกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้ องค์ชายเก้าถูกนายน้อยของกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยฆ่าแล้วนี่ เขาไม่มีทางที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ นายน้อยของกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยเป็นคนระดับไหน สำหรับเสวี่ยจิ้งเทียนแล้วนั่นนับเป็นบุคคลที่เขาได้แต่ต้องแหงนหน้ามองแค่คำพูดประโยคเดียวก็สามารถทำลายประเทศวินอู่ให้เป็นเถ้าถ่านได้ในพริบตา แล้วจางเฉินจะสามารถหนีรอดออกมาจากเงื้อมือของนายน้อยกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยได้ยังไง และในตอนนี้เองด้านหลังของเสวี่ยจิ้งเทียนก็มีเสียงดังขึ้นมา ราชครูทำไมท่านถึงได้รู้ว่าข้าถูกนายน้อยของกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยฆ่าตายไปได้แล้วล่ะ ได้ยินเสียงนี้เข้าร่างของเสวี่ยจิ้งเทียนก็สั่นสะท้านสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปและค่อยๆหมุนตัวกลับมา ชายหนุ่มหน้าตาเหลาๆคนหนึ่งยืนอยู่ห่างจากเขาไปประมาณ5 ก้าว ในมือถือกระบี่หักเอาไว้แววตาที่เยือกเย็นทั้งสองข้างของเขากำลังจ้องมาทางเขา จางลั่วเฉินทำไมเจ้าถึงยังไม่ตาย ในใจของเสวี่ยจิ้งเทียนสั่นสะท้านขึ้นมาใบหน้ากระซีดขาวไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสียเลือดไปมากหรือว่าเพราะตกใจกันแน่ จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจ้าหวังว่าข้าจะตายมากหรือ เสวี่ยจิ้งเทียนกัดฟันแน่นแววตาของเขาเป็นประกายเยือกเย็นพร้อมกับหาโอกาสลอบฆ่าจากนั้นก็แอบโคจรลมปราณ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าจางลั่วเฉินนั้นแข็งแกร่งมากแต่ว่าตอนนี้เขากับจางลั่วเฉินถือว่าต้องต่อสู้กันแบบเป็นตายไปข้างหนึ่งแล้ว แล้วทำไมเขาถึงไม่ลองเสี่ยงตายดูเผื่อว่าอาจจะสามารถเปลี่ยนสถานการณ์อะไรได้ ควับ เสวี่ยจิ้งเทียนลงมือออกฝ่ามือไปโจมตีที่ยังหน้าอกของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินใช้มือคว้าเอาไว้แค่พริบตาเดียวก็จับไปที่ข้อมือของเสวี่ยจิ้งเทียนได้ นิ้วของเขาราวกับเป็นเหล็กกดลงไปในเนื้อจนสีหน้าของเสวี่ยจิ้งเทียนบิดเบี้ยวขึ้นมาร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน เลือดสดๆไหลออกมาจากข้อมือของเสวี่ยจิ้งเทียน นิ้วมือของจางลั่วเฉินราวกับจะกดให้ข้อมือของเขาทะลุ จางลั่วเฉินเจ้า เสวี่ยจิ้งเทียนกล่าวออกมากระท่อนกระแท่น จางเซาชูรีบพุ่งเข้าไปในใจของเขาทั้งดีใจทั้งโมโหแล้วกล่าวว่า น้องเก้าข้าจะสารเลวนี่ซะท่านพ่อถูกเขาฆ่าตาย จางลั่วเฉินแอบลอบถอนหายใจในใจ ดูแล้วเขาคงกลับมาช้าเกินไปเรื่องที่จะเกิดก็ได้เกิดไปแล้ว จางลั่วเฉินตอนนี้ข้าเป็นคนของเมืองเฮยหากว่าเจ้าข้าแตะต้องข้ายอดฝีมือของเมืองเฮยจะต้องฆ่าเจ้าแน่ เสวี่ยจิ้งเทียนกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ใช้เมืองเฮยมาขู่ข้าเหรอ หากว่าเมืองเฮยฆ่าข้าได้ แล้วข้าจะมายืนอย่างนี้ได้ยังไง ครับ จางลั่วเฉินส่งลมปราณเข้าไปในนิ้วทั้งห้าฝ่ามือของเขาก็มีลมปราณเข้าไปปกคลุม จากนั้นเขาก็บิดแขนทำให้ข้อมือของเสวี่ยจิ้งเทียนถูกบิดจนชา กระดูกข้อมือหักออกทั้งหมด เสวี่ยจิ้งเทียนร้องโหยหวนเหมือนกับไก่ถูกเชือด ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงแล้วลงไปนั่งคุกเข่าที่พื้นแล้วร้องโหยหวนไม่หยุด เสวี่ยจิ้งเทียนตายไปซะ จางเซาชูพุ่งเข้าไปราวกับคนบ้าหมัดของเขาราวกับฝนห่าใหญ่ชกลงไปที่ตัวของเสวี่ยจิ้งเทียนจนร้องโหยหวนแล้วกลิ้งไปมาที่พื้นไม่หยุด องค์ชายเก้าองค์ชายสี่พวกท่านทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้ช่วยข้า ตุ้มตุ้มตุ้ม กระดูกในร่างของเขาไม่รู้หักไปกี่ท่อนแล้วแม้แต่หน้าของเขายังยุบลงไป หัวของเขาถูกชกจนชุ่มไปด้วยเลือด เสวี่ยจิ้งเทียนถูกชกจนตาย ตุบตุบ หมัดของจางเซาชูไม่หยุดลงเขายังคงชกไปบนร่างของเสวี่ยจิ้งเทียนเพื่อระบายความแค้นและความโมโหในใจออกมา สุดท้ายจางลั่วเฉินก็ไปลากเขาออกมาเขาถึงได้คุกเข่าลงไปที่พื้นแล้วกอดขาของจางลั่วเฉินเอาไว้แล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เขากล่าวออกมาอย่างเสียใจว่า น้องเก้า ท่านพ่อตายแล้วท่านแม่ตายแล้วไท่กงก็ตายแล้ว ท่านลุงว่านก็ตายแล้ว พี่ใหญ่ตายแล้วพี่สองก็ตายแล้ว ทุกคนล้วนแต่ถูกฆ่าหมดแล้ว เจ้าต้องแก้แค้นให้กับทุกคนเนาะ ในใจของจางลั่วเฉินหนักอึ้งเดี๋ยวเขาก็พอจะเดาได้แล้วว่าจางเทียนเจียน่าจะกลับมาที่ประเทศวินอู่ แล้วราชวงศ์คงต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่แต่เขากลับคิดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายถึงขนาดนี้ ไม่ว่าจะพูดยังไงจางเทียนเจียก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์ทำไมถึงได้โหดเหี้ยมอำมหิตได้ขนาดนี้ นอกจากนี้เรื่องที่ทำให้จางลั่วเฉินกังวลที่สุดก็คือท่านแม่ ขนาดอ๋องวินอูยังถูกฆ่าตายแล้วท่านแม่เป็นคนธรรมดาแต่ยังสามารถหนีไปได้เลย ในใจของจางลั่วเฉินเกิดความรู้สึกเศร้าเสียใจขึ้นมามือทั้งสองข้างกำแน่นยังไม่รู้ตัวความโมโหพุ่งขึ้นมา ทันใดนั้นไอพลังที่แข็งแกร่งก็พุ่งออกมาจากในร่างของจางลั่วเฉินแล้วกลายเป็นพายุที่บ้าคลั่งจนทำให้จอมยุทธเมืองเฮย10 กว่าคนถูกพัดปลิวไป ตายไปซะให้หมด จางลั่วเฉินสะบัดแขนออกไปเกิดปานฝ่ามือขนาดใหญ่รวมตัวขึ้นมาแล้วตบไปที่บนฟ้า ตุบตุบมีเสียงนั้นขึ้นมาติดๆกันบรรดาจอมยุทธเมืองเฮย10 คนนั้นถูกฝ่ามือปานเข้าจนร่างแตกกลายเป็นกองเลือดทุกๆคนล้วนแต่ร่างกระจัดกระจายหัวและท้องระเบิดเหลือแค่กระดูกที่ชุ่มไปด้วยเลือด จางเทียนเจีย จางลั่วเฉินตะโกนขึ้นมาเสียงของเขาดังราวกับสายฟ้าฟาดดังออกไปไกลถึง100 ลี้ ถึงแม้ว่าจางลั่วเฉินกับสนมหลินจะอยู่ด้วยกันแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าเขากลับสามารถรับรู้ได้ถึงความรักของแม่รับรู้ได้ถึงความรักของญาติสนิท และเขาก็เห็นว่าสนมหลินเป็นแม่ของเขาจริงๆสำหรับอ๋องวินอู่ถึงแม้ว่าจางลั่วเฉินจะไม่พอใจในตัวของเขานักและไม่เคยเรียกเขาว่าท่านพ่อมาก่อนแต่ว่าจางลั่วเฉินก็สามารถรับรู้ได้ถึงความใส่ใจของอ๋องวินอู่ที่มีให้กับเขาและพยายามชดเชยให้กับเขาความรู้สึกที่จางลั่วเฉินมีให้กับอ๋องวินอู่นั้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเดิมจางลั่วเฉินคิดว่าพอเข้าไปตำหนักมังกรแล้วกลับมาที่ประเทศวินอู่เขาจะเอาคัมภีร์ฝึกฝนและภาพจิตครึ่งเซียนมาให้กับอ๋องวินอู่เพื่อช่วยจอมยุทธของราชวงศ์เพิ่มความสามารถขึ้นไปแต่ว่าใครก็นึกไม่ถึงว่าจางเทียนเจี๋ยกลับลงมือได้โหดเหี้ยมมาอย่างนี้เขาไม่เพียงแต่ฆ่าพ่อและพี่น้องเท่านั้นเขายังทำลายล้างทั้งราชวงศ์จางลั่วเฉินได้ฟังจางเซาชูพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวังและทุกเรื่องที่จางเทียนเจี๋ยทำสีหน้าของเขาเข้มขึ้นเรื่อยๆในใจเกิดความรู้สึกอยากจะฆ่าคนที่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน จางเซาชูกล่าวว่า ได้ยินนายทหารคนหนึ่งที่หนีออกมาพูดว่าเขาเห็นจางเทียนเจี๋ยระเบิดหัวของท่านพ่อเองกับมือและก่อนหน้านี้เซี่ยจิ้งเทียนยังพูดว่าจางเทียนเจี๋ยเป็นลูกชายของเขาเป็นลูกชายของเขากับพระชายา อะไรนะ จางลั่วเฉินกล่าว ตอนนั้นเซี่ยจิ้งเทียนคิดว่าข้าต้องตายแน่ๆแล้วก็เลยยอมบอกความจริงกับข้าน่าจะไม่ใช่เรื่องโกหก จากฐานะของเขาไม่น่ามาสร้างเรื่องโกหกคนตายจางเซาชูกล่าว แววตาของจางลั่วเฉินปรากฏร่องรอยฆ่าฟันออกมาแล้วกล่าวว่า จางเทียนเจี๋ยสมควรตาย แต่ว่าเรื่องนี้จะให้แพร่ออกไปไม่ได้เด็ดขาดจางเซาชูเข้าใจความหมายของจางลั่วเฉินยังไงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีหากว่าแพร่ออกไปอ๋องวินอู่จะต้องกลายเป็นที่หัวเราะเยาะเย้ยของทุกคนแน่นอน เขารู้ว่าจางลั่วเฉินกำลังปกป้องชื่อเสียงของอ๋องวินอู่อยู่บางทีที่นอกจากจะแก้แค้นแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวที่พวกเขาทำให้อ๋องวินอู่ได้ น้องเก้าข้างกายของจางเทียนเจี๋ยมียอดฝีมือของเมืองเฮยอยู่มากมาย ในนั้นมีทั้งหลายคนที่ร้ายกาจจะต้องเป็นจอมยุทธขั้นสวรรค์ในตำนานแน่พวกเราต้องบอกสำนักไหมและให้ผู้อาวุโสของสำนักมาช่วยพวกเราจัดการ จางเซาชูกล่าวความแค้นของตัวเองแน่นอนว่าต้องแก้แค้นด้วยตัวเอง จางลั่วเฉินกล่าว จางเซาชูมองมาอย่างนายทหารที่บาดเจ็บหนักแล้วมองมาที่จางลั่วเฉินกล่าวว่า แต่ว่าอาศัยแค่กำลังของพวกเขาไม่กี่คนย้อนกลับไปที่วังก็ไม่สามารถฆ่าจางเทียนเจี๋ยได้อยู่ดี จางลั่วเฉินตบไปที่บ่าของจางเซาชูเบาๆแล้วกล่าวว่า พี่สี่ท่านกับทหารที่บาดเจ็บอยู่ให้รักษาอาการบาดเจ็บซะเรื่องแก้แค้นให้ข้าเป็นคนจัดการเอง พอกล่าวจบจางลั่วเฉินก็มุ่งไปทางวังหลวงด้วยใจที่เต็มไปด้วยเรื่องต่างๆมากมายในใจหนักอึ้งขึ้นมาอย่างกล่าวไม่ถูกจางเส้าชูไล่ตามหลังมาแล้วกล่าวว่า น้องก้าวรอข้าด้วยต่อให้ต้องแก้แค้นก็ต้องให้ข้าแก้แค้นด้วยนอกจากนี้หากว่าเจ้าฆ่าจางเทียนเจียตายก็ต้องยอมรับคำครหาที่ฆ่าพี่ชายอนาคตของเจ้ายังอีกไกลเจ้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้ชื่อเสียงแย่ๆพวกนี้ใช้ข้าทำเองให้ข้าทำเอง จางลั่วเฉินไม่หันกลับมาเขามุ่งไปข้างหน้า ดูเหมือนเดินช้าแต่ว่าจริงๆแล้วทุกก้าวของเขาไกลถึง10 จ้าง จางเส้าชูไม่มีทางตามทันได้ ไม่นานจางลั่วเฉินก็หายลับไปกับความมืดยามค่ำคืนเหลือไว้แค่เงาแผ่นหลังของเขาที่เหยียดตรง เช้าตรู่วันนี้ในที่สุดจางลั่วเฉินก็กลับมาถึงวังเขาเงยหน้าขึ้นไปมองยังกำแพงที่สูงตั้งงานตรงหน้าน้ำค้างที่หนาวเหน็บเมื่อคืนทำให้เสื้อคลุมและรองเท้าของเขาเปียกชื้นไปหมด ขนาดกระบี่หนักยังมีน้ำค้างปกคลุม
ท่านเฉินมาถึงเมืองแล้วทำไมท่านถึงไม่พูดอะไรสักคำเลยล่ะ
กลัวๆเอาหน้ากระต่ายอ้วนๆของมันมาขวางหน้าจางลั่วเฉินเอาไว้แล้วถามอย่างไม่เข้าใจ จางลั่วเฉินไม่ยอมกล่าวอะไรออกมาในดวงตาของเขามีเส้นเลือดมากมายเขาถือกระบี่เอาไว้ในมือแล้วก้าวเข้าประตูไป ถอยกัน ทหารที่รักษาการมองมายังจางลั่วเฉินที่ถือกระบี่เอาไว้แล้วรีบพุ่งเข้ามาล้อมจางลั่วเฉินเอาไว้ตรงกลาง ไม่อยากตายก็ไสหัวไปซะ จางลั่วเฉินปล่อยผมยาวสยายเขาไม่ได้หยุดเท้าลงแต่ว่าเก่ามาเริ่มเสียงเย็นเยือก แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยอีกแล้วนะครับผมไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ